ถ้าบูชาพระแล้วชีวิตยังไม่ดีขึ้นเป็นที่อะไร เคยมีคำถามไหมครับว่าทำไมบูชาพระแล้วชีวิตเรายังไม่ดีขึ้น แขวนพระดีมีพุทธคุณแรงปลุกเสกโดยพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่ชีวิตก็ยังมีปัญหาเหนื่อยเหมือนเดิมทุกข์เหมือนเดิม ยังวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น วัตถุมงคลที่เราแขวนไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญพระผงหรือแม้แต่พระบูชา จริงๆแล้ววัตถุมงคลนะครับ ไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นทันทีหรือรวยขึ้น หรือสามารถแก้ปัญหาให้ทุกอย่างได้โดยที่ไม่ต้องลงมือทำ พระเครื่องคือเครื่องเตือนใจเป็นพุทธานุสตินะครับ ให้เราระลึกถึงพระธรรมคำสอนระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ และเป็นเครื่องเตือนให้เราปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ในพระไตรปิฎกนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่ากรรมของตนย่อมเป็นของตน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไม่ใช่แขวนพระดีแล้วกรรมของเราจะหายไป ถ้าเรายังมีกรรมเก่าและไม่หยุดสร้างกรรมใหม่ที่ไม่ดี ต่อให้แขวนพระของหลวงปู่มั่นหลวงปู่โต หรือวัตถุมงคลที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน ชีวิตของเราก็ยังคงวนเวียนอยู่กับทุกข์เช่นเดิม ลองสังเกตคนบางคนที่แขวนพระรุ่นเดียวกับเรา ทำไมชีวิตของเขายังมีความสุข เจริญรุ่งเรืองและมีความร่ำรวย คำตอบคือเขาไม่ใช่แขวนไว้แค่ที่คอ แต่เขาแขวนพระไว้ที่ใจด้วย เขาน้อมพระธรรมคำสอนเข้าสู่ชีวิต มีสติในการดำเนินชีวิต ทำมาหากินสุจริตโดยไม่เบียดเบียนใคร และหมั่นให้ทานรักษาศีลเจริญสติภาวนา ดังนั้นถ้าชีวิตของเรายังไม่ดีขึ้นนะครับ อย่าพึ่งโทษพระ อย่าพึ่งโทษดวง ให้ย้อนกลับมามองตัวเองว่าเราใช้ชีวิตสอดคล้องกับคำสอนของพระหรือครูบาอาจารย์ของเราหรือยัง เรามีศีลไหม เราหมั่นภาวนาไหม เราหมั่นทำความดีหรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราเป็นหลักนะครับ อำนาจของพระเครื่องหรือวัตถุมงคลเป็นสิ่งที่ช่วยเกื้อหนุนการกระทำของเรา ถ้าเราคิดดีปฏิบัติดีสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ อำนาจพุทธคุณของวัตถุมงคลย่อมส่งเสริมให้เรานั้นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และปกป้องคุ้มครองภัย อำนาจของพุทธคุณของวัตถุมงคลที่เราแขวนนั้น ย่อมส่งเสริมให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน พระเครื่องจะขลังที่สุดนะครับเมื่อคนที่แขวนขลังในความดี เมื่อจิตของเราแน่วแน่อยู่ในความถูกต้อง แม้ไม่มีพระแขวนเลยชีวิตก็มีพลัง แต่ถ้าใจยังอ่อนแอและปฏิบัติไม่ดี แม้แขวนพระทั้งองค์ ชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมครับ